สวัสดีครับ ผมช่างวายครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ Ford Ranger T6 ตัวแรกนะครับ คันนี้แปลงชุดแต่ง F150 จากร้าน Loft Modify มานะครับ ล้อก็เป็นของร้าน Loft Modify แต่งานสีจะเป็นของทางอู่ครับ
Wow.
คันเดิมเป็นสีส้มอยู่แล้ว แต่เจ้าของรถอยากได้เป็นสี Raptor Next Gen ตัวใหม่ ก็เลยส่งมาให้ทางร้านทำสี เดี๋ยวส่วนเรื่องขั้นตอนทำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันอีกทีหนึ่งส่วนใครที่สนใจเรื่องงานสีงานแปลงงานแต่งก็สามารถติดต่อได้ที่อู่นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปชมวิธีการทำสีครับผม